สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกันเช่นเคยนะครับกับนัดศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย5นะครับสำหรับวันนี้นะครับนัดมีรถนะครับ Suzuki Carry นะครับ Food Truck นะครับเข้ามาใหม่นะครับรีบนำมารีวิวนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถนะครับ Suzuki Carry Food Truck นะครับนัดแนะนำเป็นคันนี้เลยนะครับสภาพป้ายแดงนะครับปี 2023 เลยนะครับคันนี้กับเลขไมล์แค่ 7,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับสภาพป้ายแดงเลยนะครับคันนี้ตู้พร้อมใช้นะครับอุปกรณ์ครบนะครับ ด้านข้างนะครับเปิดได้ทั้ง3ด้านนะครับ ภายในก็จะมีตัวซิงค์ล้างจานนะครับแล้วก็มีตัว ตู้เก็บของนะครับ พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับราคาพิเศษนะครับเราขายเพียง 329,000 บาทเท่านั้นนะครับได้พร้อมตู้นะครับไปเลยนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่หาอยู่นะครับรีบเลยนะครับ สำหรับ Suzuki Carry Food Truck นะครับเข้ามาเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการคันนี้นะครับ สนใจคันนี้สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดการออกรถนะครับได้ที่เบอร์ใต้คลิปด้านล่างนะครับ รอบคันก็จะประมาณนี้นะครับ ตู้นะครับเปิดได้ทั้ง3ด้านนะครับ ภายในนะครับ ตกแต่งมาอย่างดีนะครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกันบ้างนะครับ ภายในใหม่กิฟนะครับสภาพป้ายแดงนะครับเบาะไม่มีฉีกขาดนะครับภายในเดิมๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันบ้างนะครับสำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 7,288 กิโลเมตรนะครับไมล์แท้ไม่มีกอนะครับรถสวยมือเดียวป้ายแดงสภาพป้ายแดงเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่หาอยู่นะครับรีบเลยนะครับราคาพิเศษ 329,000 บาทนะครับ โทรมาสอบถามรายละเอียดการออกรถนะครับได้ที่เบอร์ใต้คลิปด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับนัดได้ใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ